อันนี้ก็คือทำให้เราอยากบวชไปเรื่อยๆ เป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะแบบตัดชีวิตที่เราเรียนอยู่ในทางโลกเพื่อมาบวชสร้างบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระมหาพระนรินทร์ ฐิตปุญโญ พรรษาสิบ รับบุญที่สำนักเผยแผ่กองปฏิบัติธรรม จุดเริ่มต้นของการบวชนะครับ ก็เราคิดว่าอยากจะบวชให้กับแม่สักพรรษาหนึ่ง ก็เลยเข้าไปถามพี่ในมหาลัยครับ ตอนนั้นเรียนที่มหาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตก็อยู่ในชุมนุมพุทธของม.ธรรมศาสตร์ เขาก็แนะนำให้มาบวชที่ไซต์อบรมของแจ่มจันทร์นะครับ บุญที่ประทับใจมากที่สุดก็คือตอนที่เราปฏิบัติธรรมแล้วพบความสุขภายใน อันนี้ก็คือทำให้เราอยากบวชไปเรื่อยๆ เป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะแบบตัดชีวิตที่เราเรียนอยู่ในทางโลกเพื่อมาบวชสร้างบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เพราะว่าเราเห็นละว่าท่านสอนให้เรารู้เป้าหมายชีวิตที่แท้จริงเราก็เลยตัดสินใจที่จะทำตามเป้าหมายของชีวิตของเรา เป้าหมายในการบวชนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการปฏิบัติธรรม เพราะว่าการปฏิบัติธรรมเป็นลมหายใจของเพศสมณะ อย่างที่สองก็คือเรื่องของการศึกษาธรรมะ เพราะว่าเวลาเราตอนที่เราเรียนอยู่ข้างนอก การศึกษาธรรมะก็ยังไม่ละเอียดเท่าตอนที่เราเป็นพระ เราคิดว่าที่เรามาบวชเราก็อยากจะศึกษาธรรมะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสเราได้เรียนพระไตรปิฎกแล้วก็ได้มาศึกษาพระบาลี ก็เลยตั้งใจอยากให้เรียนให้จบไปเลย เราจะได้นำความรู้พระบาลีแล้วก็พระไตรปิฎกนี้มาใช้ในการพัฒนาตัวเองต่อไป แล้วก็ เผยแผ่ ต่อไปในอนาคตครับ ข้อบกพร่องที่เรายังมีอยู่ก็ให้แก้ไข ส่วนที่ดีอยู่แล้วก็ให้เรารักษาต่อไป เพราะว่าชีวิตนักบวชก็คือการฝึกฝนอบรมตัวเองตามหลักวิชาที่ท่านได้ให้ไว้ เวลาที่ได้เจอปัญหาในชีวิตหรือว่า สิ่งอะไรต่างๆที่กระทบกระเทือนใจด้วยคำสอนที่เราได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์มาเรื่องของการปฏิบัติธรรมก็เลยทำให้เรากลับมาสอนตัวเองได้ว่าสิ่งใดที่มากระทบก็อย่าให้กระเทือนไปถึงใจของเราหลักในการดำเนินชีวิตก็คือเราก็ต้องลืมสิ่งที่ผิดพลาดไปให้หมดแล้วก็มันสอนตัวเองว่าเราดีขึ้นหรือว่าแย่ลงในวันแรกที่เราได้ก้าวเข้ามาสร้างบารมีแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคใดๆต่างๆมาสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ที่เกินกว่าใจของเรา คำแนะนำก็คือเรื่องของความอดทนครับเพราะว่าเราอยู่ในหมู่คณะมีการรับบุญร่วมกันแล้วก็ทำงานกันเป็นทีมก็ถ้าเรามีความอดทนต่อการกระทบกระทั่งก็จะฝึกตัวของเราเองแล้วก็ตั้งใจที่จะทำงานร่วมกันไปไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราก็ให้มองเป้าหมายเป็นหลักให้เราอดทนในการสร้างบารมีเพราะต่อไปก็จะได้ทำงานเป็นทีมได้สำเร็จ ผมขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ได้สร้างวัดแล้วก็รวมหมู่คณะมาให้ผมได้มีโอกาสเข้ามาสร้างบารมีได้บวชได้ประพฤติปฏิบัติธรรมตามหลักวิชาทำให้ผมได้เห็นคุณค่าของชีวิตนักบวชจนอยู่มาได้ถึงทุกวันนี้มีหลวงพ่อเป็นต้นบุญต้นแบบ